สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ safe zone ของตานะคะ การที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่านมค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks และการ support น้องตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง พร้อมใส่ชื่อให้ทุกท่านด้วยนะคะ รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ วันนี้ตาก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ แล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตในวันหยุดอย่างมีความสุขในทุกๆคนเลยนะคะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ ความสุขที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้คือเรื่องอะไรคะ ตาจะใช้สำรับนี้ในวันนี้นะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มเมาส์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ความสุขที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้คือเรื่องอะไรคะ ตาขอเช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะคะ The Moon ค่ะ คุณอาจจะเป็นคนราศีมีนนะคะ สองไม้เท้าค่ะ คุณอาจจะเป็นคนเมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุไฟนั่นเอง อัศวินถือถ้วยค่ะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ สี่ถ้วยค่ะ คุณอาจจะเป็นคนกรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำก็ได้นะคะ หรือถ้าไม่ใช่ คุณก็จะต้องมารับพลังงานในคลิปนี้ของคุณไป เพราะความสุขที่คุณจะได้รับก็คือ สิ่งที่ตากำลังจะบอกออกมานั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันว่าก่อนหน้านี้คุณเจออะไรมาบ้างนะคะ คุณเป็นคนที่มีความอ่อนหวานในตัวเองนะคะ เป็นคนที่อาจจะมีประสาทสัมผัสไวแล้วก็มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเป็นคนที่หยั่งรู้อนาคต หรืออาจจะเป็นคนที่เรียนรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณมาอย่างช่ำชองนั่นเองนะคะ แล้วคุณก็จะเป็นคนที่ใช้สัญชาตญาณในการดำเนินชีวิตนะคะ หรืออีกในหนึ่งตากำลังมองว่านะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีความสับสนวิตกกังวลนะคะ หรือสำหรับบางคนอาจจะรู้สึกความจำไม่ดีเป็นต้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าทำไมเราถึงไม่ค่อยจะเข้าพวกกับสังคมได้ หรือว่าสังคมที่มีอยู่ข้างๆตัวคุณ คุณก็จะรู้สึกว่าทำไมฉันถึงเข้ากับใครไม่ได้เลย ทำไมฉันถึงมีความเป็นตัวของตัวเองสูงอย่างนี้เป็นต้นนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเปิดเผยชีวิตส่วนตัวให้คนอื่นรับรู้ ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ตากำลังมองว่านะคะ สำหรับคนที่ปรารถนาในเรื่องของการลงทุนธุรกิจนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณอาจจะมีงานงานหลักอยู่แล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะลองจับมาสักงานหนึ่ง อาจจะเป็นงานเสริมของคุณก็เป็นไปได้นะคะ แล้วคุณก็มีการมองไปในอนาคตข้างหน้าว่า คุณจะต้องทำงาน ที่คุณรัก อาจจะไม่ใช่งานประจำที่คุณทำณตอนนี้เลยนะคะ อาจจะเป็นงานอื่นๆเลยที่ แสดงความเป็นตัวตนของคุณมากขึ้น เพราะคุณเริ่มต้นที่จะเรียนรู้ในบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ สำหรับบางคนที่อาจจะอยากย้ายถิ่นฐานไปต่างประเทศ หรือว่าอยากจะไปเรียนไปทำงานในต่างประเทศนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่า ประเทศที่คุณอยู่นะตอนนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในการดำเนินชีวิตของคุณนะคะ คุณก็เลยอยากจะย้าย ไปต่างประเทศที่คุณรู้สึกว่าทำให้ชีวิตของคุณ ดีขึ้นในทุกๆด้านนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสาธารณสุขนะคะ หรือว่าเป็นในเรื่องของอื่นๆนั่นเองนะ คุณก็อาจจะมีแผนที่จะมีการอาจจะไปท่องเที่ยวก็ได้ค่ะ ไปท่องเที่ยวต่างประเทศหรือบางคนก็ย้ายบ้านนะคะ อาจจะแค่อยากจะย้ายที่อยู่นะคะ อาจจะย้ายจากอพาร์ตเมนต์ไปอยู่ที่ ซื้อบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งนั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่มอบความรู้สึก ดีๆให้แก่ผู้อื่น อาจจะเป็นคนที่ใจดีกับผู้อื่น จนรู้สึกว่าสังคมบนโลกใบนี้ตาจะบอกว่า เมื่อเวลาที่คุณ ใจดีกับคนอื่นนะคะสำหรับคนที่เขาใจดีกลับคืนมาหาคุณก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ก็จะมีคนจำพวกหนึ่งที่รู้สึกว่า เขาอาจจะชอบหาผลประโยชน์จากคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวนั่นเองนะคะ เช่น คุณอาจจะชอบเลี้ยงข้าวคนอื่น คนที่ชอบเลี้ยงอาหารคนอื่น หรือว่าเลี้ยงน้ำคนอื่นบ่อยๆอย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วคนที่เขาได้รับบางคน เขาก็จะรู้สึกว่า เวลาที่เขาขออะไรจากคุณ คุณก็จะเป็นฝ่ายให้ จนสิ่งที่คุณมีความใจดี มีความอบอ้อมอารีแก่ผู้อื่นมากเกินไปกลับกลายเป็นว่า มาทำร้ายคุณในภายหลังนั่นเองนะคะ แต่ตาก็ไม่ได้หมายความว่าให้คุณมองโลกใบนี้ เลวร้ายไปซะหมดนะคะ เพราะว่าก็ยังมีคนส่วนหนึ่งที่เขาเป็นคนที่ดี และเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ แล้วก็อยู่เคียงข้างคุณนั่นเองนะคะ แล้วตากำลังมองว่านะคะ คุณมีการต่อสู้ชีวิตมาอย่างยาวนาน มีการ ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา มาได้จนณชีวิตตอนนี้ตากำลังว่าคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์มาอย่างโชคโชน ไม่ว่าจะ ผิดหวังในเรื่องต่างๆนานา ความรักความสัมพันธ์การงาน แม้กระทั่งอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานกับหัวหน้ากับคนที่เป็นผู้บริหาร อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วคุณก็สามารถแก้ไข คุณก็สามารถเจรจาให้ผ่านพ้นมา ได้ อย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าคุณคือคนที่เก่ง คุณคือคนที่ ใจดีต่อผู้อื่น แต่บางครั้งในเรื่องของการทำงาน คุณก็พร้อมที่จะสู้ คุณก็พร้อมที่จะเสนอไอเดียบางอย่างให้แก่ หัวหน้างานของคุณหรือเพื่อนร่วมงานของคุณ แม้ว่าคนพวกนั้นเขาจะไม่ค่อยเข้าข้างคุณหรือไม่ค่อยเข้าใจคุณนะคะ แต่คุณก็ ไม่ได้คิดอะไรและ เวลาที่คุณทำงานนะคะ สำหรับคนที่อยู่ในงานประจำนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าฉันจะต้องทุ่มเทเพื่อบริษัทนี้อย่างมาก ฉันมีไฟในการทำงานอย่างมากนะคะ คุณก็จะไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น คุณก็จะลงมือทำ ทำ ทำ จนบางครั้งตัวเองอาจจะป่วย จนบางครั้งตัวเองอาจจะรู้สึกว่าพอมองย้อนกลับไปอย่างที่น้องตาบอกก็คือว่าทำไมฉันถึงทุ่มเทเพื่อ บริษัทนี้จังเลย แล้วทำไมฉันถึงได้ค่าตอบแทนที่ไม่ดี เท่ากับสิ่งที่ฉันให้ใจไป เท่ากับสิ่งที่ฉันได้มีการลงมือทำไป โดยที่ฉันไม่ได้คิดอะไรก่อนหน้านี้ แต่เวลาที่เรามองอีกมุมหนึ่ง เราก็รู้สึกว่าเราทุ่มเทมากเกินไปหรือเปล่านะ แล้วเรารู้สึกรักกับงานที่เราทำจริงๆหรือเปล่านะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คุณก็อาจจะรู้สึก เบื่อกับงานประจำ แล้วนะตอนนี้ แล้วก็เฝ้ารอโอกาส เมื่อไหร่เมื่อนั้นที่ฉันจะได้ออกจากงาน เมื่อไหร่ที่ฉันจะได้ไปทำงานที่ตัวเองรักตัวเองชอบ โดยที่คุณอาจจะรอคอยในเรื่องของเงินที่คุณจะได้มาลงทุนธุรกิจ หรือแต่กำลังมองว่านะคะ ณ ตอนนี้มีโอกาสเข้ามาหาคุณแล้ว แต่ว่าคุณไม่เลือกที่จะมองโอกาสของคุณ คุณไม่เลือกที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะว่าแต่กำลังมองว่านะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสให้คุณ แต่คุณมองไม่เห็นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ให้คุณไตร่ตรอง ให้คุณคิดดีๆนะคะ ว่าณตอนนี้นะ ลู่ทางที่ตากำลังจะบอกนะคะ สำหรับคนที่อยากจะทำงานเสริม แล้วเรายังไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรนะคะ ตาก็จะบอกเสมอเลยว่า สิ่งที่คุณ รักคุณชอบอะโดยที่คุณไม่รู้ตัว โดยที่คุณอยู่กับมันได้นานๆนะคะ สิ่งนั้นนั่นแหละค่ะ จะเป็นสิ่งที่ต่อยอดชีวิตของคุณได้มากขึ้น หรือแม้กระทั่งคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบซื้อของเยอะๆ แล้วเวลาที่คุณได้รับของจากไปรษณีย์หรือจากขนส่งที่เขามาส่งของนะคะ คุณก็จะรู้สึกตื่นเต้นเสมอ แล้วคุณก็รู้สึกว่าการที่เราแกะกล่องของที่เราสั่งมันรู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะ มันรู้สึกเติมเต็มชีวิตของฉัน ให้รู้ว่าฉันสามารถซื้อสิ่งไหนก็ได้ ฉันสามารถตอบโจทย์ชีวิตของฉันได้มากมายอย่างนี้เป็นต้นนะคะ สิ่งนั้นแหละค่ะ ตากำลังมองว่าอาจจะเป็นอาชีพที่คุณนำมาพัฒนาศักยภาพต่อยอดได้ เช่น คุณอาจจะชอบเปิดกล่องสุ่มเป็นต้นอย่างนี้นะคะ เหมือนน้องตานะคะ ตาชอบเปิดกล่องสุ่ม คุณก็รู้สึกว่าเวลาที่คุณได้เปิดกล่องสุ่ม คุณรู้สึกดีใจ รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกหัวใจเต้นแรงอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้น คุณก็อาจจะสามารถ อัดคลิปนะคะลง YouTube ว่า เป็นการรีวิวสินค้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะ พอมีการรีวิวไปเรื่อยๆนะคะ คนที่เขาจะมาขอให้คุณรีวิวสินค้าให้กับเขาในอนาคตก็จะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ เพราะโลกใบนี้นะคะ ณ ตอนนี้สามารถหาเงินได้หลากหลายช่องทางนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังกังวล ใครที่ยังเลือกไม่ได้ คุณลองมอง ลองคิดกับตัวเองดู อยู่กับตัวเองนานๆดูนะคะว่าสิ่งไหนที่คุณสามารถลงมือทำได้ทันทีนะคะ ถ้าคุณปรารถนาในเรื่องของการเงิน ก็ให้คุณหาช่องทางรายได้เสริมนะคะ หรือถ้าคุณปรารถนาในเรื่องของความสัมพันธ์ สำหรับคนที่ยังไม่มีความสัมพันธ์นะคะ คุณรู้สึกว่าเมื่อไหร่นะ ที่คนที่ฉันรัก คนที่รักฉันจะเข้ามาหาฉันนะคะ คุณก็จะต้องใช้กฎแรงดึงดูดนั่นเองนะคะ ให้คนที่คุณรักมาหาคุณในชีวิตของคุณได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างชีวิตของเพื่อนๆที่ผ่านมา ไม่ว่าอุปสรรคปัญหามันจะหนัก มันจะเหนื่อยแค่ไหนนะคะ ตาก็จะบอกเสมอว่า ชีวิตของคุณ จะเดินทางไปตามสิ่งที่คุณเชื่อ ว่าคุณอยากจะให้ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นความผิดหวัง ความเจ็บช้ำ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่มันเคยพังทลาย โดยที่คุณรู้สึกร้องไห้ รู้สึกเศร้ากับมันนะคะ ตาก็จะบอกว่าไม่เป็นไรนะคะ คุณมาอยู่ถึงตรงนี้ได้แล้ว คุณลุก และพร้อมที่จะสู้กับทุกสถานการณ์นะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีสิ่งไหนหรอกค่ะ ที่ จะมาทำร้ายเพื่อนๆได้ไปมากกว่านี้อีกแล้วนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่สู้ชีวิต เพราะคุณที่รับทุกความท้าทาย คุณพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้า ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง มันก็แค่ความท้าทายในชีวิตของเพื่อนๆนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าตอนนี้สำหรับบางคนที่อาจจะยังคิดไม่ตก สำหรับบางคนที่อาจจะมีความคิดวิตกกังวล มีความน้อยเนื้อต่ำใจใดๆก็แล้วแต่นะคะ ตาก็อยากจะบอกว่าให้ลุกขึ้นสู้นะคะ ตาก็จะเป็นกำลังใจอยู่ตรงนี้ให้เพื่อนๆทุกคนเสมอเลยนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาดูกันว่าความสุขที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้คือเรื่องอะไรกันแน่คะ มาให้ไพ่บอกกันดีกว่านะคะ ว้าว The Emperor ค่ะ ตาขอเปิดอีกสี่ใบนะคะ แปดเหรียญค่ะ คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีพรสวรรค์อะไรนะ คุณมี และ คุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองมากๆ คุณจะต้องเห็นคุณค่าในตัวเองมากๆนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีอำนาจบารมี คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ โดยที่ บางคนบนโลกใบนี้ เขาอาจจะยังไม่ได้เป็นแบบคุณเลยนะคะ น้องตาเริ่มเปิดไฟค่ะ แล้วตาจะบอกว่านะคะสำหรับบางคนที่รอคอยในเรื่องคู่รักคนรักนะคะ คุณอาจจะได้เจอคนที่เขาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่เขาเป็นนักธุรกิจ คนที่เขามีอายุมากกว่าคุณนั่นเองนะคะ แล้วเขาจะเป็นคนที่มีอำนาจบารมี มี มีความมั่งคั่งร่ำรวย มีการวางแผนในการดำเนินชีวิต เป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจนในการใช้ชีวิตนั่นเองนะคะ หรืออีกในหนึ่งสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ตากำลังมองว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มาอุปถัมภ์คุณ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลของคุณอยากจะบอกคุณว่าท่านอยู่ข้างๆคุณเสมอเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอุปสรรคทุกปัญหามันแค่คือความท้าทายที่ท่านจะมอบบททดสอบให้กับคุณ ว่าคุณจะสามารถผ่านพ้น ว่าคุณจะสามารถลุกขึ้นสู้กับมันได้หรือเปล่านั่นเองนะคะ แล้วความสุขที่คุณจะได้รับก็คือ คุณจะได้รับเงินจากการสร้างสรรค์ ผลงานของคุณให้ออกสู่ ประชาชนบนโลกใบนี้นั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากๆเลยนะคะ แล้วพรสวรรค์ของคุณจะทำเงินให้กับคุณนั่นเอง แล้วตากำลังมองว่า ไม่ว่าคุณณตอนนี้นะคะ คุณอาจจะยังไม่ค่อยมี passion คุณอาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆ แต่ตากำลังมองว่าณตอนนี้แหละค่ะ คุณจะต้องใช้เวลาของคุณ ในการลงมือทำ ในการค้นหาตัวเองว่าตัวเองรัก ตัวเองชอบอะไร หรือตาจะแนะนำให้เพื่อนๆนั่งสมาธินะคะ การที่เรานั่งสมาธิ มันไม่ได้เป็น สิ่งที่ แค่คนที่มีอายุทำกันนะคะ ถ้าคุณได้เรียนรู้ว่าคุณจะเข้าไปถึงจิตภายในของคุณได้นะ ตาจะบอกว่าคุณจะสร้างสรรค์ชีวิตของคุณได้มากกว่านี้จริงๆค่ะ เมื่อคุณได้เข้าไปถึงจิตภายในจริงๆนะคะ เพราะณตอนนี้น้องตาก็ ฝึกนั่งสมาธิอยู่เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นตาก็อยากจะบอกว่าการที่เราได้เป็นตัวของตัวเองในโลกอีกใบหนึ่งที่ไม่ใช่โลกโลกนี้นะคะ เป็นโลกของจิตวิญญาณอีกใบหนึ่งนะคะ คุณจะสร้างสรรค์ชีวิตของคุณแบบไหนก็ได้ แล้วคุณจะรู้สึกเต็มอิ่ม รู้สึกเติมเต็มชีวิตได้มากกว่านี้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนั่งสมาธิน้องตาแนะนำนะคะ และคุณจะค้นพบค้นเจอศักยภาพของคุณเพิ่มเติมอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะคะเพื่อนๆ พรสวรรค์ของคุณทำเงินให้คุณได้แน่นอน หรือสำหรับบางคนที่ค้นพบค้นเจอเส้นทางของคุณแล้ว ให้คุณมุ่งหน้า คุณมาถูกทางแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าสิ่งไหนเชื่อน้องตาค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ เมื่อคุณ ตั้งใจ เมื่อคุณมุ่งมั่น และมีศักยภาพมากพอนั่นเองนะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ คุณจะได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม คุณจะได้ไขว่คว้าความรู้ที่คุณไม่เคยรู้มาเลยว่า บนโลกใบนี้ยังมีเรื่องราวที่รอให้คุณไปเปิดอ่าน ยังมีเรื่องราวที่รอให้คุณไปหาความรู้ เพื่อที่จะมาพัฒนาศักยภาพ เพื่อที่จะมาสร้างสรรค์ผลงาน โดยที่เป็นตัวของคุณเอง ให้โลกใบนี้ได้ประจักษ์นั่นเองนะคะ คุณจะรู้สึกว่า โลกใบนี้มันช่างมีความสุขเหลือเกิน โลกใบนี้มันช่างสนุกสนานเหลือเกิน เมื่อฉันได้มองโลกที่เป็นในมุมมองด้านกลับ ที่ไม่ได้เจอแต่อาชญากรรม ที่ไม่ได้เจอแต่สิ่งร้ายๆ สิ่งเลวร้ายในข่าวอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะแนะนำให้เพื่อนๆ เสพข่าวอย่างมีสติและเลือกเสพข่าวที่เป็นพลังงานด้านบวกนะคะ แล้วก็อย่า นำใจของตัวเองลงไปวิ่งลู่วิ่งของคนอื่นมากเกินไปนั่นเองนะคะ การที่เราวิ่งลู่วิ่งของคนอื่น โดยที่คนอื่นเขาก็ไม่รู้ว่าเราวิ่งนะคะ มันก็เลยจะกลายเป็นทำให้เราเสียเวลาเปล่าๆในชีวิตของเราไปนะคะ เช่นคุณอาจจะเอาเวลาที่คุณ ไปดูฟีดตามโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ คุณก็จะหันมาหาความรู้ให้ตัวเองมากขึ้น และก็จะได้ค้นพบค้นเจอพรสวรรค์ของคุณ แล้วก็จะมีรายได้อย่างมั่งคั่งนั่นเองนะคะ อีกสองใบนะคะ ราชาถือดาบค่ะ แปดดาบค่ะ สำหรับคนที่ยังรู้สึกว่า ยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจว่าชีวิตของตัวเองจะดำเนินเดินทางไปในทางไหนนะคะ น้องตาก็อยากจะบอก ให้คุณนั่งสมาธินั่นเองนะคะ ถ้าคุณนั่งได้หรือว่าให้อยู่กับตัวเองนิ่งๆดูนะคะ ไพ่สี่ถ้วยแล้วก็แปดดาบตากำลังมองว่านะคะ สำหรับบางคนที่ยังรู้สึกว่า คุณอาจจะมีความคิด ที่ อาจจะเป็นความคิดที่คุณคิดไปเองนะคะ ในบางเรื่อง โดยที่เรื่องนั้นยังไม่ได้เกิดขึ้น มันคือเรื่องของอนาคตนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆ ไม่รู้หรอกค่ะว่าในอนาคตเราจะเป็นอย่างไร เราจะเป็นแบบไหน แต่เพื่อนๆสามารถที่จะสร้างจินตภาพ การจินตนาการว่าเราอยากจะให้ชีวิตของเราเป็นไปแบบไหน เดินทางไปแบบไหนนะคะ คุณก็จะสามารถสรรสร้างชีวิตของคุณเองได้นั่นเองนะคะ ถ้าคุณเชื่อนั่นเองนะคะ แล้วก็ตาจะบอกว่าให้เพื่อนๆปล่อยวาง มันมีอยู่แล้วนะคะ ความคิดลบ ความกังวลในบางเรื่องอาจจะเป็นความกังวลในเรื่องของการทำงาน อาจจะเป็นความกังวลว่าคนอื่นจะคิดกับเราแบบไหน คนรักถ้าเราทำแบบนี้กับเขา เขาจะโอเคหรือเปล่า หรือถ้าเราเริ่มอาชีพเสริมของเรา คนในครอบครัวจะเข้าใจเราหรือเปล่านะคะ ตาจะบอกว่า คุณจะต้องพยายาม อย่าคิดแทนคนอื่น คุณจะต้องพยายามคิดถึงตัวเองให้มากที่สุดก่อนนั่นเองนะคะ เพราะใดๆแล้ว การที่คุณ อย่างที่ตาบอกว่าคุณไปวิ่งลู่วิ่งของคุณพ่อ คุณแม่ คนที่ทำงาน หรือแม้กระทั่งเพื่อนของคุณ หรือแม้กระทั่งข่าวลบๆ มันก็จะกลายเป็นว่า คุณได้ใช้พลังงานของคุณนะคะ โดยที่คุณนะตอนนี้อาจจะยังไม่รู้ตัว แต่ว่าน้องตามาไกด์ไลน์ให้คุณว่าคุณจะเสียพลังงานของตัวเอง โดยที่คนเหล่านั้นน่ะ เขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างที่คุณคิดก็ได้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณได้นำพลังงานของตัวเอง กระจัดกระจายไปอยู่ ทั้งในที่ทำงาน ทั้งกับครอบครัว หรือแม้แต่คนรัก หรือแม้แต่เพื่อนๆนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าคุณได้สูญเสียพลังงานบางสิ่งบางอย่าง สูญเสีย passion ในการทำบางสิ่งบางอย่าง ในการลงมือทำบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องปล่อยวาง น้องตายกตัวอย่างนะคะ หรือถ้าคุณรู้สึกว่า คุณมีการดูเงินในบัญชีของคุณบ่อยๆ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณกลัวเงินหมด ตาก็จะบอกว่าคุณรู้ไหมคะ ว่าคุณกำลังส่งสภาวะขาดแคลนด้านการเงินไปหาจักรวาลของคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเปลี่ยนใหม่ก็คือ ฉันสามารถทำสิ่งไหนได้บ้างนะ ที่ฉันจะสร้างรายได้ให้ฉันเพิ่มเติมมากขึ้น ที่ฉันจะมีรายได้มาปิดหนี้ปิดสินของฉันได้ ก็กลายเป็นว่าคุณจะมองอีกมุมหนึ่ง แล้วเส้นทางที่ถูกต้องของคุณก็จะปรากฏขึ้นให้คุณได้เห็นนั่นเองนะคะ ถ้าคุณมีความเชื่อและไม่ได้มัวไปนั่งดูเงินในบัญชีอีกต่อไป คุณก็จะมีการลงมือทำ มีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนั่นเองนะคะ เอาล่ะค่ะ ตาขออีกสักสามใบนะคะ ความสุขที่คุณจะได้รับนะคะ หรือตากำลังมองว่านะคะ คุณอาจจะได้เริ่มต้นตัดสินใจนี่แหละค่ะ พอน้องตาปล่อยคลิปนี้ให้คุณเป็นไกด์ไลน์นะคะ คุณก็จะขจัดความคิดลบ ความกังวลออกให้หมด หรือมากเท่าที่คุณทำได้ แล้วคุณก็จะได้เริ่มต้นเหมือนเด็กถือไม้เท้านั่นเองนะคะ เอาล่ะค่ะ อีกสามใบนะคะ คุณจะมีอิสระ ไม่ว่าจะเป็นอิสระทางด้านเวลาด้านการเงินหรืออาชีพนะคะ ถ้าคุณเชื่อและลงมือทำ และอยู่กับตัวเองให้เยอะๆนั่นเองนะคะ หรือตากำลังมองว่าความสุขของคุณ คุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีความสุขมากขึ้น แค่คุณมองโลกอีกมุมหนึ่ง หรือคุณก็พร้อมแล้ว ถ้าน้องตาแนะนำ คุณก็จะรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะเสี่ยงกับการเลือกเส้นทางใหม่ กับการเลือกเส้นทางเสริมของคุณ และคุณจะมีการลงมือทำ เชื่อน้องตาเถอะค่ะ ว่าใดๆแล้ว ถ้าคุณมีการลงมือทำ คุณมีการ take action คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน และคุณจะต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ อีกสองใบนะคะ หกไม้เท้าค่ะ สำหรับบางคนที่ณตอนนี้มีคู่อยู่แล้วนะคะ แล้วคุณอาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการแต่งงาน คุณก็จะได้เข้าสู่ประตูวิวาห์ในเร็วๆนี้นะคะ จะมีคนเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับคุณเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตาก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ท่านไหนที่กำลังจะแต่งงานนะคะ หรือท่านไหนที่ปรารถนาในเรื่องของคู่ชีวิตคู่รักคู่แท้นะคะ คุณก็จะได้พบเจอคู่รักของคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องตัดสินใจให้ดีๆนะคะ ว่าคนที่เข้ามาหาคุณเป็นคนแบบไหน แล้วก็เลือกและตัดสินใจด้วยตัวเองนั่นเองนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ ว้าว น้องตาขอแสดงความยินดีด้วยนะคะทุกคน ความสุขที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้ก็คือ ความสุข ความสมหวัง ความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนที่เพื่อนๆมีการปรารถนานะคะ คุณจะได้รับแสงอาทิตย์ของคุณ แสงอาทิตย์จะปัดเป่าสิ่งเลวร้าย สิ่งที่คุณมีความกังวล สิ่งที่คุณมีความคิดลบนะคะ ให้ออกไปจากชีวิตของคุณโดยเร็วที่สุดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นไขว่คว้าพระอาทิตย์ของคุณมาได้เลยนะคะ น้องตายินดีด้วยนะคะ จบแบบ happy ending นะคะ เอาละค่ะ แล้วเรามาให้ไพ่พันตาบอกคุณกันอีกสักสองใบนะคะ ว่าไพ่พันตาอยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ ความสุขของคุณที่จะได้รับในเร็วๆนี้ค่ะ เพื่อนนะคะ คุณจะได้ มี connection เพิ่มเติมนะคะ สำหรับคนที่ปรารถนาที่จะ มองหาหุ้นส่วนหรือคนที่จะมาลงทุนร่วมธุรกิจนะคะ หรือสำหรับบางคนที่อยู่ในที่ทำงานนะคะ คุณก็จะได้พบได้เจอคนที่มีพลังงานเดียวกับคุณ แล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขนั่นเองนะคะ หรือสำหรับบางคนที่เพื่อนของคุณอาจจะมีการเชิญชวนให้คุณไปสังสรรค์กับเขา ก็ให้คุณไปนะคะ เพราะว่าความสุขของคุณก็คือการที่คุณได้ระบายเรื่องที่ไม่ดีให้กับเพื่อนของคุณฟังนั่นเองนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ ความร่วมมือค่ะ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ คุณจะได้รับความร่วมมือจากเพื่อนที่ทำงานของคุณนะคะ หรือว่าสำหรับคนที่มองหาในเรื่องของการลงทุนธุรกิจ มีอาชีพอิสระนะคะ คุณก็จะได้ความช่วยเหลือจากครอบครัวของคุณ หรือจากคนรักของคุณ มีการมาช่วยเพิ่มความรู้ หรือคุณอาจจะมีการลงเรียนตามคอร์สต่างๆนะคะ มีการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนั่นเองนะคะ หมายเลข Angel Number ของคุณอาจจะเป็นหมายเลข เจ็ดสิบสอง หรือ สี่สิบห้า นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ